นะคะ ยกตัวอย่างนิดนึงว่า อาจารย์กาญจนาบอกอาจารย์เลขาช่วยดูนิทรรศการ แล้วก็มาพูดเรื่องการออกแบบการเรียนรู้สักนิดหนึ่งนะคะ อันเนี้ย4ข้อเนี่ยอาจารย์ เป็นคำถามที่ครูถามตัวเองอยู่แล้วล่ะ ว่าอยากจะให้นักเรียนได้เรียนรู้อะไร หลักสูตรเขาก็จะกำหนดเนื้อหาหลักอยู่แล้ว ใช่ไหมคะ มีมาตรฐานมีตัวชี้วัด อันนั้นคือเป้าหมาย ชัดเจนอยู่แล้ว แต่ครูต้องมาย่อย ว่าจะให้เรียนรู้อะไร แล้วคำถามที่เรียนยกตัวอย่างเมื่อสักครู่เนี่ย ว่าจะให้นักเรียนเรียนรู้เนี่ยได้อย่างไร นี่แหละ ถ้าครูไม่เปลี่ยนพฤติกรรม อย่าง lecture type เด็กก็ไม่เปลี่ยนพฤติกรรมการเรียนรู้ เพราะฉะนั้นครูต้องเปลี่ยน นักเรียนถึงจะเปลี่ยน คำถามต่อไปก็คือ เรารู้ได้อย่างไร ว่าเขาเรียนรู้ อาจารย์ก็บอก โอ้ ทำวิจัยในชั้นเรียน pre-test post-test แล้วก็มีนักเรียนอยู่ 15 คน 20 คน ห้องเดียว แต่ไปสร้างความทุกข์ในการวิจัยให้กับตัวเอง ไปทำ T-test ทำสถิติอะไรยุ่งเหยิงไปหมด จริงๆแล้ว simple life ชีวิตง่ายที่สุด เรามีคะแนนวัด1ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้ง แล้วก็เทียบกัน เพราะกลุ่มเป้าหมายมันเป็นกลุ่มเดียว มันไม่ใช่ represent ประชากร เพราะฉะนั้นไม่ต้องไป T-test เดนก็ไม่รู้ว่าไปเอาตำรามาจากไหนนะ ที่วิจัยอ่ะครูก็กลัววิจัยกันหน้ามืดเลย อย่างนี้เนี่ยเป็นต้น เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะ เราต้องมีร่องรอย แต่นะคะ มีร่องรอยว่า อันนี้ยกตัวอย่าง อีก2ข้อนี้ไม่มีอะไร 2ข้อนี้เป็นเพียงแต่ข้อคิดว่า ถ้านักเรียนไม่ได้เรียนรู้สิ่งนั้นเนี่ย เราควรจะต้องทำอะไร แล้วเราจะปรับปรุงต่อยอด ถ้าเรียนรู้แล้ว เราไม่จบแค่นั้น เราจะต่อยอด เราจะปรับปรุง จนกระทั่งเด็กเนี่ย สามารถมีฐานต่อยอดเชี่ยวชาญได้ในอนาคต อันนั้นเป็นหน้าที่เรา ทีนี้จะขออนุญาตนะคะ ยกตัวอย่างที่ว่าข้อ1เนี่ย ให้นักเรียนได้เรียนรู้อะไร ไม่มีปัญหา เรียนรู้อย่างไร ท่านเก่งและไม่มีปัญหา แต่ข้อสำคัญก็คือข้อ2เนี่ยนะคะ เนี่ย เดี๋ยวขอยกตัวอย่างอันนี้ ขยายไม่อ๋อนี่ไม่ทราบมาจากโรงเรียนอะไร เมื่อคืนนี้ก็มาดูดึกนะคะ สัก 2-3 ทุ่มมาเดินดู ขออนุญาตใช้เป็นกรณีศึกษานะคะ โรงเรียนอะไรเอ่ย เจ้าของจำได้ไหมคะ ยกมือนิดนึง จะได้ขอขอบคุณ เฉลิมพระเกียรติค่ะนั่งอยู่มุมนี้ <coughs> อาจารย์ดูตรงนี้ ช่องแรกเนี่ยเขียนว่า หัวข้อบอกเรียนรู้จากสถานการณ์จริง เห็นสนใจเลยรีบดิ่งไปดูเลย นะคะ บล็อกแรกบอกเรียนรู้เรื่องอัตรา บล็อกที่2บอกเรียนรู้เรื่องอัตราส่วน บล็อกที่3บอกเรียนรู้เรื่องร้อยละ บล็อกที่4เรียนรู้ว่า กำไร พอเดาได้ว่าคณิตศาสตร์ใช่ไหมอาจารย์ นะคะ แต่พอไปถึงบล็อกสุดท้ายเนี่ย ฟันธงเลย เกิดความเพียงพอในการดำรงชีวิตการเลือกซื้อ อะไรมันขาดไปเปล่าอาจารย์ อ่านแล้วเป็นงง อาจารย์ ถ้าเอาหลัก input process product เนี่ย อาจารย์มี input ใช่ป่ะ อาจจะแฝง process ไว้ แต่เพียงแต่ process ตรงนั้นเนี่ย บอกว่าเรียนรู้อะไร เรียนรู้เรื่องอะไร ใช่ไหมคะ แต่พอไปถึงบล็อกสุดท้ายเนี่ยนั่นคืออะไร คือผล นะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องแก้ไขนะจะเลขาทำวิจัยเรื่องปฏิรูปการเรียนรู้เนี่ย 5-6 โครงการแล้วนะอาจารย์ทำกับโรงเรียนเป็นพันๆ พบเลยว่า เราถนัดกับการบอกว่าทำอะไร ทำอย่างไร แล้วไปจบตรงอะไรคะ ได้ผลอะไรเลย แต่ไม่มี ร่องรอยกระบวนการให้เห็นว่า มันเกิดได้ยังไงเนี่ย เกิดได้อย่างไรไอ้ความพอเพียงในการดำรงชีวิตการเลือกซื้อเนี่ย ไอ้อัตราส่วนไอ้ร้อยละเนี่ยมันช่วยไง แล้วก็ไปอ่านหมดทั้งกระดานนะ แล้วก็ มี1 2 3อธิบายเยอะเลย แต่มันไม่ได้คำตอบอาจารย์ ถูกไหมคะ ต้องถามเจ้าของก่อน อันนี้เราวัตถุประสงค์ไม่ใช่มากล่าวหาหรือ มาชี้นะคะ แต่เราต้องขอบคุณที่เป็นกรณีศึกษาให้ ตรงนี้ค่ะอาจารย์ที่สำคัญก็คือว่า จากสอน4เรื่องเนี่ย แล้วมันทำให้เด็กเนี่ย เกิดความพอเพียง แล้วก็นำความรู้ไปใช้ เขาบอกดำรงชีวิตใช่ไหม ก็เอาความรู้พวกนี้ไปใช้ ใช้ในเรื่องอะไรตรงนี้ดี ตรงนี้บอกเลย ใช้ในการเลือกซื้อของ ตรงนี้ดี แต่มันมองไม่เห็นไงคะ ตรงนี้ อาจารย์คิดว่าในเฟสต่อไปของโครงการนี้ อาจารย์ต้องตอบโจทย์ให้ได้ ว่า แล้วมันเกิดอะไรขึ้น ในกระบวนการเรียนรู้ของนักเรียนของอาจารย์ มันเกิดได้อย่างไร เกิดได้อย่างไร นักเรียนเขาคิดอย่างไร แล้วเขาเอาไปเลือกซื้อเนี่ย เขาจะใช้เกี่ยวกับเรื่องร้อยละ กับเรื่องกำไรหรือเรื่องอัตราส่วนเนี่ย เอาไปใช้ยังไง แต่อันนี้ชื่นชมมากนะ เพราะคณิตศาสตร์นี่เป็นเรื่องยาก ที่จะเอามาโยง ตรงนี้ค่ะอาจารย์นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่ง มีอีกหนึ่งตัวอย่าง อันนี้ของโรงเรียนอะไรอีกก็ไม่รู้ เดี๋ยวอาจารย์จดมาให้ โรงเรียนราชา นุบาลใช่ไหมคะ จังหวัดน่าน อยู่ไหนเอ่ย ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ท่านผอ.นะคะ ขอบพระคุณค่ะ เรียนก็ไปอ่าน ล็อกแรกพูดถึงเรื่อง อะไรนะคะ ล็อกแรกพูดเรื่องเหตุผล พูดเรื่องพอประมาณ เรื่องภูมิคุ้มกัน นะคะ อ่านแล้วก็เข้าใจอาจารย์ แต่ไอ้ล็อกแรกเนี่ย แหมดิฉันก็เดี๋ยวต้องขอดู ขยายไม่ได้ใช่ไหมคะเนี่ย ขยายได้ไหมคะ ล็อกแรกเนี่ยค่ะ ไอ้ตรงพอประมาณเนี่ยอาจารย์เขียนว่าทำกล่องนมให้มีคุณค่าด้วยการประดิษฐ์สร้างสรรค์ตามศักยภาพและตามวัย เรียนก็ถามตัวเองว่า อ่านแล้วเข้าใจไหมเนี่ย พอประมาณตรงไหน พอประมาณตรงไหนอาจารย์ พอประมาณตรงไหน ตรงที่เอากล่องนมมาใช้เป็น recycle reuse ใช่ไหมคะอาจารย์ reuse recycle ไม่ใช่ reuse recycle คอนเซ็ปต์ recycle ชัด แล้วมันพอประมาณยังไง
เด็กเด็กเขาจะทำตามระดับชั้นค่ะป.1ก็จะทำอย่างง่ายๆป.2ก็ยากขึ้น
เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจารย์อาจจะต้องเขียนภาษาที่อาจารย์พูดนี่แหละ คนอ่านมันถึงจะเข้าใจ ตอนนี้เราพูดเรื่องการสื่อสารด้วยอาจารย์ นะคะ ตรงเนี้ย คือเพราะฉะนั้นตีความมันจะตีความลำบาก เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยค่ะ ก็ถ้าจะโยงกับพอประมาณเนี่ยนะ ก็คือ ในซีกของครูนะอาจารย์ อาจารย์พูดตรงนี้ดีมากเลย จะเห็นสองส่วนที่สับสนนะอาจารย์ ก็คือว่าครูวางแผน ครูใช้หลัก ใช่ไหมคะอันนี้ดีมากอันนี้ชื่นชมพออาจารย์ตอบปั๊บเนี่ยสะท้อนเลยว่าครูใช้หลักปรัชญาปสพพเนี่ยในการวางแผนด้วย ถึงเน้น concept recycle ไม่ต้องไปลงทุนควักกระเป๋าไปซื้อสื่อ ถูกไหมคะได้ประหยัดนะ ในการใช้สิ่งของที่เหลือใช้ เพิ่มคุณค่านี่ไงทำให้มีคุณค่า value added เพิ่มคุณค่าเข้าไป อันนี้คือส่วนของครูไงคะอาจารย์ แต่สิ่งที่เรียนคิดว่ามันต้องสะท้อนตรงนี้ก็คือว่าที่อาจารย์พูดเมื่อกี้แหละ นะคะ กิจกรรมเดียวกันเนี่ย ปรับให้เหมาะสมกับวัยของเด็ก เด็กสามารถทำได้ตามวัย ถูกไหมคะ แล้วพอประมาณก็คือเมื่อกี้ไม่ต้องไปลงทุนซื้อ สิ่งของ วัสดุดิบอื่นมาเราใช้ concept recycle ได้ ก็อยู่ได้อย่างเงี้ย นะคะ อ่ะอันนี้เพียงแต่เรื่องของการสื่อสาร ทีนี้ประเด็นที่ เรียนไปพบ ตรงนี้อาจารย์ ตรงเนี้ยก็เลยประเด็นสุดท้ายละอยากจะสรุปตรงนี้ว่า จะเห็น ที่อาจารย์นำเสนอเนี่ยมันจะมีสองส่วน จากเคสของโรงเรียนราชานุบาลเมื่อกี้เป็นตัวอย่างที่ดีมาก ก็คือครูวางแผนโดยใช้หลัก เศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็ กระบวนการเรียนรู้ของเด็ก ซึ่งตรงเนี้ยค่ะอาจารย์ ที่เรียนชี้เมื่อกี้ว่าอยากจะเชิญชวนก็คือว่า ภาคต่อไปเนี่ยอาจารย์ต้องเน้นภาคซีกของเด็กเนี่ยให้ชัด ทำอะไรทำอย่างไรทำไมถึงทำเนี่ยเราชัดเจนละ ถูกไหมคะ มีแต่ปัญหาเรื่องการสื่อสาร อันนี้เป็นตัวอย่าง ที่เราจะต้อง พอคนมาอ่านปั๊บเนี่ยแล้วเข้าใจแล้วถ้าอาจารย์จะเป็นศูนย์ด้วยนะ โอ้ภาระหน้าที่เยอะเลย ทีนี้ประเด็นที่จะพูดตรงนี้ก็คือว่า ในซีกของเด็กเนี่ยค่ะ เรื่อง เหตุผล เรื่องความพอเพียง อันเนี้ยไม่ห่วง แล้วก็ มันจะมีประเด็นเรื่องความภูมิคุ้มกัน กับที่เงื่อนไขเรื่องความรู้ ที่ยังสับสนอยู่ โดยเฉพาะเรื่องความรู้เนี่ยค่ะยกตัวอย่าง มันจะมีสองส่วน ถ้าเป็นซีกของครูเนี่ย ก็คือความรู้อะไร ที่เราอยากจะให้เด็กเรียนรู้ ครูถามตัวเองและครูออกแบบ ความรู้อะไร พอจบคาบนี้ชั่วโมงนี้เด็กจะได้ความรู้นั้น ถูกไหมคะ แต่พอซี่ของเด็กเนี่ยค่ะ เด็กแสดงพฤติกรรมถูกไหมคะในการเรียนรู้ เพราะฉะนั้นพฤติกรรมของเด็กเนี่ย ต้องสะท้อนความมีเหตุมีผลในการคิด critical thinking จะเข้ามาแล้ว การคิดวิเคราะห์ การคิดสังเคราะห์ การคิดเป็นเหตุเป็นผล นี่คือซีกของเด็ก อาจารย์ต้องสะท้อนให้เห็นวิธีคิดของเด็ก เนี่ยถึงจะมาตอบคำถามที่นั้นถามเมื่อกี้ รู้ได้ยังไงว่าเด็กเรียนรู้ แล้วพอจากเหตุผลมาถึงเรื่องของความพอเพียง ใช่ไหมคะ อันนี้อาจารย์ก็ทำกันได้ดี นะ ก็อย่างกล่องนมของอาจารย์เมื่อกี้ก็ชัดเจนเรื่องความพอเพียงความพอประมาณ พอมาถึงเรื่องภูมิคุ้มกันนี่แหละค่ะอาจารย์ เดี๋ยวไปดูอันนี้ที่ทำครกใช่ไหมอาจารย์ กิจกรรมอาจารย์ทำครกอ่ะ มีอยู่โรงเรียนหนึ่ง ทำครกอ่ะ ดีมากเลย โรงไหนก็ไม่รู้ เด็กก็เลยมานึกถึงว่าไอ้ภูมิคุ้มกันกิจกรรมอย่างเนี้ย หรือจะทำสบู่ ทำยาล้างชงล้างชามเนี่ย ภูมิคุ้มกันเด็กของเด็กคืออะไร ใน action ที่เด็กทำเนี่ย ความปลอดภัยไงคะอาจารย์ เพราะฉะนั้นภูมิคุ้มกันที่อาจารย์จะให้กับเด็กเนี่ย หรือให้เด็กรู้จักคุ้มครองตัวเองเนี่ย คือการป้องกันจากอันตราย ความป้องกันจากอันตราย เพราะฉะนั้นอาจารย์จะไปจบแค่ เด็กรู้ เด็กตระหนัก เด็กมีความรู้ในเรื่องนั้น แล้วบอกว่าเป็นภูมิคุ้มกันเนี่ย มันลอย มันได้ระดับหนึ่ง มีความรู้ในเรื่องนั้น คือรู้อะตระหนักอะ คำถามต่อไปก็คือ แล้วแน่ใจเหรือว่า ไอ้ความรู้นั้นเนี่ย จะคุ้มครองเด็ก เหมือนกับฉีดวัคซีนให้กับเด็กได้ เห็นไหม เราบอกความรู้ท่วมหัวตัวไม่รอดมีเยอะแยะเลย แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่จะเป็นภูมิคุ้มกันเนี่ย ถ้าเด็กแสดง action เนี่ย คือเรื่องความปลอดภัย อาจารย์จะให้เด็กสร้างภูมิคุ้มกันตัวเองยังไง ให้ปลอดภัย โดยเฉพาะไอ้กิจกรรมธนาคารขยะขยะอะไรเนี่ยนะ ตัวดีที่สุดเลย อันตรายทางด้านสุขอนามัยนะอาจารย์ นั่นน่ะ เราจะสร้าง immunity ให้กับเด็กยังไง แล้วก็ประเด็นความรู้สุดท้าย เมื่อกี้ซี่ครูเนี่ยชัด ครูบอกว่าจะให้เด็กเรียนรู้เรื่องอะไร ก็วางเป้าหมายออกแบบ แต่พอซี่ของเด็กเนี่ยเหตุผล พอประมาณ ภูมิคุ้มกันพูดไปละ มาถึงตัวเงื่อนไขความรู้เนี่ย ก็คือความรู้ที่เด็กต้องใช้ ในการทำงานนั้น อันนี้มันจะสอดคล้องไหมคะ สอดคล้องกับครู ความรู้ที่ครูจะให้กับเด็กไหม อาจจะส่วนหนึ่ง ถูกไหมคะ อาจจะส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นความรู้ที่เด็กจะต้องใช้เนี่ย ใช้ความรู้อะไร เขาจะต้องรู้อะไร เขาจะต้องมีทักษะอะไร เขาถึงจะทำงานชิ้นที่ได้รับมอบหมายสำเร็จ เขาใช้ความรู้อะไร นอกเหนือจากสิ่งที่ครูเตรียมให้ ทีนี้ยกตัวอย่างไปเห็นมาโรงหนึ่งแต่ไม่ใช่งานนี้งานก่อนเนี่ย พอมาถึงขั้นซีกของเด็กนะ พฤติกรรมการเรียนของเด็ก พอถึงขั้นถึงความรู้เนี่ย เขาจะบอกเลยว่าความรู้ที่เกิดขึ้นคือรู้จักวิธีร้อยลูกปัด อันนั้นคือผลลัพธ์ อันนั้นเป็นความรู้ที่เป็นผลลัพธ์ เพราะฉะนั้นความรู้มันจะมี3จุดละ ถูกไหมคะ หนึ่งความรู้ที่ครูต้องการให้เด็กเรียนรู้ตามเป้าหมาย กับความรู้ที่เด็กต้องใช้ในการทำประสบการณ์นั้น ซึ่งจะสอดคล้องกับความรู้ที่ครูเตรียม ส่วนหนึ่ง ถ้าไม่พอเพียงเด็กไปสืบค้นเพิ่ม กับส่วนที่3ของความรู้ก็คือความรู้ที่เป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ก็คือทำแล้วเด็กร้อยลูกปัดเป็น มีความรู้ในการร้อยลูกปัด แต่ไปอยู่ผิดที่ไงคะอาจารย์ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสับสนประเด็นความรู้เนี่ยมี3แทร็กเนี่ยอันนี้เป็นอันที่สับสน เพราะฉะนั้นเวลาออกแบบการเรียนรู้เนี่ย อาจารย์ดูตัวนี้สิคะ ผู้เรียนมีความริเริ่มสร้างสรรค์ พัฒนาผู้เรียนให้มีร่างกายจิตใจ อันนี้คืออะไรอาจารย์ ความรู้ที่เป็นท่อนที่3คือผลลัพธ์ แต่ไม่ได้บอกว่าเด็กจะทำกิจกรรมเนี่ย อย่างสมมุติจะทำกล่องนมเนี่ย ออกแบบทำหลากหลายใช่ไหมคะ ถ้าทำหมวกทำอะไรเนี่ย เด็กจะมีความรู้อะไร เด็กต้องใช้ความรู้กับทักษะอะไร ตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นไอ้แทร็กเด็ก แทร็กของเด็กเนี่ย อย่าสับสนนะคะ เรียนเลยเวลามามากแล้ว ต้องขอประทานโทษ แล้วก็จบตรงนี้โดยการสรุปว่าเรียนให้หลักคิดท่านอาจารย์ไป แล้วก็บอกแหล่งอ้างอิงที่อาจารย์อยากให้อาจารย์ไปศึกษาค้นคว้าต่อ ถ้าอ่านฉบับภาษาอังกฤษคู่กันกับฉบับภาษาไทยก็จะดี เพราะบางทีคนแปลเนี่ย มันไม่ลึกซึ้งเท่ากับที่เขาสื่อสารในภาษาอังกฤษ เพราะมันจะช่วยกัน แล้วก็ พูดถึงหลักคิด ของการก้าวต่อไปที่จะทำโครงการเนี่ย ต้องฉายภาพแล้วตอบคำถามให้เห็นว่า เด็กเรียนรู้ได้อย่างไร ถึงจะ เห็นผลตามนี้ เพราะอาจารย์จะเก่งทำอะไรทำอย่างไร แล้วก็เกิดอะไรขึ้น แต่เกิดอะไรมันสุดท้ายเนี่ยเราไม่ได้เห็นผล ว่าแล้วมันเกิดกับเด็กเนี่ย ได้อย่างไร ตรงนี้แหละค่ะคือเคล็ดลับที่ต้องการรู้มากๆเพราะครูจะมีอยู่แล้วครูจะเก่ง นะคะ ก็ไม่รู้ยิ่งพูดแล้วจะอาจารย์ทำให้อาจารย์ยิ่งเมาอ่ะ ก็หวังว่าคงจะไม่เมานะคะและเดี๋ยวก็จะอยู่ภาคบ่ายใครสงสัยอะไร หรือเจ้าของเคสกรณีศึกษาที่ขออนุญาตโดยเสียมารยาทไม่ได้ไปกระซิบบอกล่วงหน้า นะฉายปุ๊บเลยอาจจะตกใจก็ไม่เป็นไรอาจารย์เพราะอันนี้คือ เรา กระบวนการเรียนรู้นะคะไม่มีใครที่ทำอะไรแล้วไม่มีปัญหา กับทำอะไรแล้วไม่ผิด ถ้าคนบอกโอ๊ยไม่ผิดเลยไม่มีปัญหาเลย บอกได้เลยว่าก็คุณไม่ได้ทำอ่ะ ถ้าคุณทำเนี่ยคุณต้องมีปัญหา คุณต้องมีข้อผิดพลาด ถึงแสดงว่าคุณทำจริงๆนะคะอ่ะขอบพระคุณนะคะ ขอคืนไมค์ขอบคุณค่ะ